สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ นะครับ วิธีต่อเชือกและ วิธีผูกห่วงคล้อง ด้วยเงื่อน Zeppelin นะครับตามคำเรียกร้อง ซึ่งวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่ ทำแล้วเป็นปมคงที่นั่นเอง ทำได้ทั้งการต่อเชือกและ การทำห่วงคล้อง อันนี้เป็นการต่อเชือกนะครับที่เห็นอยู่เนี่ย วิธีทำนะครับเรามาศึกษา ด้วยการต่อเชือกก่อนแบบง่ายๆนะครับ เริ่มต้น นะครับ การขมวดเชือกเป็นหูแบบนี้หรือเป็นห่วงแบบนี้ เป็นเลขหก รอไว้ แล้วนำ เชือกที่จะต่อเนี่ยนะครับขมวด เชือกเป็น เลขเก้า แบบนี้เลขเก้านะครับ แล้วนำห่วงเลขหกเนี่ยทับบนเลขเก้า แบบนี้ นะ หลังจากนั้นใช้ปลายเชือกวิ่งของเลขหกเนี่ย สอดจากห่วง ข้างหลังมาข้างหน้า รอไว้อีก และสุดท้ายเราก็ใช้ปลายเชือกวิ่งเลขเก้าเนี่ย วิ่งจากข้างหน้าไปข้างหลัง ก็จะได้ลักษณะนี้แล้วก็ดึงจัดเข้าที่ เราก็จะได้เงื่อนต่อเชือก Zeppelin bend ปมคงที่ครับ ส่วนอีก ลำดับต่อไปเราจะต่อเราจะผูกห่วงคล้องด้วยเงื่อน Zeppelin bend ให้ดูนะครับ ทำเป็นห่วงคล้อง ด้วยเงื่อน overhand ก่อนเริ่มแรก ขมวดเป็นเงื่อน overhand ปึ๊บ ลักษณะนี้เงื่อน overhand หลังจากนั้น แบ่งห่วง overhand เป็น สามหู แล้วเราจะใช้หูแรกเนี่ยฝั่งซ้ายสุด สอดปลายเชือกวิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบนที่หูแรก ลักษณะนี้ แล้ววิ่งไป ข้างล่าง วิ่งลอดใต้ เส้นห่วง แล้วกลับขึ้นมา เห็นไหมครับ แล้วสอดปลายเชือก ไปยังห่วงที่สามของ overhand และ ห่วงเชือกวิ่งที่อยู่ด้านหลังสอดเข้าไปเลย แบบนี้หลังจากนั้นเราก็จัดเข้าที่ดึง ดึงเข้าที่เลย อันนี้เราก็จะได้ห่วงคล้อง เงื่อน Zeppelin loop Zeppelin loop ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย สามารถคล้องยึดกับ วัตถุสิ่งของหรือ อุปกรณ์เช่นคาราบิเนอร์ ได้อย่างมั่นคงปลอดภัย ก็เรียกว่า Zeppelin Loop และ Zeppelin Bend ในวิดีโอนี้ ทุกท่านสามารถ ศึกษาและรับชมได้ และฝึกทำได้อย่าง ง่ายดาย สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ